สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกแก้วบุหลันนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นะ นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากเส้นยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งนะคะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ นะ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นไว้แบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม ไปแบบนี้ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับก่อนนะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ พาดข้ามห้าเส้นค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามห้าเส้นมา นะคะ พาดข้ามห้าเส้น นะคะแล้วก็จะเหลือริบบิ้นห้าเส้นสุดท้ายนี้นะ จับริบบิ้นเส้นนี้ค่ะจับพาดมานะ สอดเข้าไปในรูนี้ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง จับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามมา รูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่นะคะ นะเส้นสุดท้ายนะจับพาดมานะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้านะคะ นี่ค่ะเดินมาแบบนี้ จับนะคะจับให้กระชับนะคะค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะ นะคะให้ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะนี่ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดริบบิ้นออกมานะคะ จับพับมุมนะคะพับตัดมุมแบบนี้มาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้งแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะข้ามหนึ่งเส้นค่ะมาสอดรูนี้ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ พับมาด้านหลังหนึ่งครั้ง ก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้ นะคะ พอได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดเก็บนะคะ สอดเข้าไปเก็บแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อันนี้ริบบิ้นเราจะพอดีนะคะ ไม่เหลือเยอะมากนะ แล้วปลายเราก็จะเหลือนิดหน่อยนะคะ ตัดแต่งให้สวยงามนะ นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ สอดเข้าไป นี่เลย สอดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นออกมาก่อนนะคะ จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ พับมาด้านนี้นะ พับมาด้านนี้นะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นี่นะคะ จับโค้งมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ดึงมา นี่ค่ะ จับมาแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็จับริบบิ้นมานะคะ ดึงขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนลงมาแบบนี้นะ ปิดโค้งลงมานะคะ สอดล็อกเข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะ จับดึงลงมานิดนึงค่ะ สอดล็อกไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราเสร็จแล้วนะคะ พับริบบิ้นนะคะ สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เปิดริบบิ้นออกมา พับมาด้านนี้นะ พับลงมาค่ะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ทุกเส้นเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้วนไปด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับนะคะ พับกลับขึ้นไปนะคะ สอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ นะคะ พับกลับไปเก็บแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกแก้วบุหลันนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ